สวัสดีครับ ผมนายอารยะ เพ็ญศรี เป็นพนักงานขับรถของบริษัทนครชัยแอร์จำกัด ร่วมงานกับบริษัทมา 7 ปี 4 เดือน ปัจจุบันขับรถประจำสายกรุงเทพบ้านแพง หมายเลขข้างรถ 34-7 ปัจจุบันอายุ 44 ปี แต่งงานแล้วมีครอบครัว ภรรยา1คนและลูก2คนครับ การเตรียมตัวในการทำงานของกระผมคือ 1. นอนพักผ่อนให้เพียงพอตามที่บริษัทกำหนดให้ 2. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ 3. เตรียมของแก้ง่วง 4. ตรวจสอบสภาพรอบรถ ให้พร้อมกับการทำงานของวันนั้นครับ เทคนิคในการขับรถที่ปลอดภัยของกระผมคือ เมื่อเข้าสู่ถนนใหญ่แล้วตาต้องมองการไกลและมองกระจกซ้ายกระจกขวา ให้สัญญาณไฟกับเพื่อนร่วมทาง ไม่ว่าเข้าหรือออกครับ บริษัทนครชัยแอร์เป็นบริษัทเดินรถอันดับหนึ่ง ผมภูมิใจและซาบซึ้งที่บริษัทให้โอกาสผมมาร่วมงาน ผมมีฐานะที่ดีขึ้น มีครอบครัวที่อบอุ่น มีบ้านมีรถ ผมขอขอบคุณบริษัทนครชัยแอร์ครับผมพคล.อารยะ เพ็ญศรี เป็นพนักงานขับรถของบริษัทนครชัยแอร์จำกัด ผมขอสัญญาว่าจะขับรถนำพาผู้โดยสารไปสู่จุดหมายปลายทาง ที่อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม ด้วยความปลอดภัยและนิ่มนวล เพื่อความปลอดภัยและเป็นไปตามกฎหมายที่กำหนด กรุณาคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทาง ขอขอบคุณและสวัสดีครับ